หน้าที่นี่คือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเพราะมันเนื่องกันมาเลย เพราะมีกฎของธรรมชาติจึงมีหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ที่พอปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มาถึงอันที่สี่ที่เรียกว่าจะเกิดผล จากการปฏิบัติหน้าที่ เพราะการปฏิบัตินั้นมันจึงมีผลเกิดขึ้นส่วนนี้เรียกว่าผลที่ได้รับ หรือวิปากธรรมการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแล้วผลก็ย่อมเกิดขึ้น ตามสมควรแก่การปฏิบัตินั้น นี่เรียกว่า ธรรมอีกเหมือนกันธรรมที่เป็นผล ถ้าปฏิบัติผิดก็ได้ผล สมแก่การปฏิบัติผิดถ้าปฏิบัติถูกก็ได้ผลสมแก่การปฏิบัติถูก ถ้าถามว่าผิดถูกนั่นคืออย่างไร นี่เป็นเรื่องของมนุษย์บัญญัติ มนุษย์บัญญัติกันว่าอย่างไรผิดอย่างไรถูกก็อย่างนั้นแหละคือผิดคือถูก แต่ตัวธรรมชาติเองนั้นมันไม่มีผิดมีถูกมันเพียงแต่ว่าถ้าทำลงไปอย่างนี้ผลจะเกิดขึ้นอย่างนี้ถ้าทำลงไปอย่างนี้ผลจะเกิดขึ้นอย่างนี้ โดยสมควรแก่การกระทำเสมอ มันเรียกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติมันไม่มีความไม่มีความรู้สึกผิดถูกอะไร ที่ว่าผิดว่าถูกนี่ เราบัญญัติกัน ในหมู่มนุษย์ แล้วยิ่งละเอียดประณีต ในการบัญญัติ คือถือเอา คนฉลาดหรือผู้รู้หรือวิญญูชนนี่เป็นหลัก ทีแรก ผู้นี้เขาเคยมีความรู้มาก เห็นโลกมานานรู้อะไรเป็นอย่างไร ในที่สุดก็แบ่งแยกว่า เป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษเนี่ยเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ถ้าไปเกิดถามว่าประโยชน์คืออะไรโทษคืออะไร นี่ก็ค่อยก็ง่ายกันไปนิดว่าไอ้ประโยชน์คือว่า ทุกๆคนก็ชอบตามธรรมชาติโทษนั้นมัน มันมันลำบากเป็นอันตรายเป็นทุกทุกคนก็ไม่ชอบ นั่นไอ้ความผิดถูกนี่ควรจะเอาไอ้ตรงนี้เป็นหลัก ถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็เรียกว่าถูก ถ้าทำให้คนเดือดร้อนตัวเองก็ตามผู้อื่นก็ตามก็เรียกว่าไม่ถูก ดีชั่ว ในชั้นนี้ก็บัญญัติกันอย่างนี้ นี่เรียกว่าบัญญัติโดยคนโดยมนุษย์ บัญญัติว่าดีชั่ว ก็เป็นที่เข้าใจกันได้ไม่ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาหลายพันปีนะ ที่ว่าดีหรือชั่วนะ ไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งปัญหาทางปรัชญาให้ยุ่งยากลำบาก ว่าดีแน่หรือชั่วแน่หรืออะไรอย่างนี้มัน มัน ไม่มีประโยชน์ เป็นเรื่องปรัชญาเพื่อเจ้อปรัชญาชนิดที่ว่า เพื่อปรัชญา เอาตามความรู้สึกของมนุษย์ก็ทำให้ไม่มีใครเป็นทุกข์เราก็ไม่เป็นทุกข์เขาก็ไม่เป็นทุกข์ ก็ต้องเรียกว่าดีดี คือไม่เบียดเบียนกันนะ จนกระทั่งไม่เป็นทุกข์กันจริงๆเรียกว่า พ้นดีพ้นชั่วนี่ไปอีก เดี๋ยวนี้เอากันว่าอยู่ในสังคมในโลกนี้ถ้าไม่เป็นทุกข์ด้วยกันทุกฝ่ายก็เรียกว่านี่ถูกหรือดี หรือเป็นกุศล แต่ถ้ามันทำให้ใครเป็นทุกข์เข้า ก็เรียกว่าชั่วหรือบาปหรืออกุศล ชั้นโลกโลกบัญญัติกันอย่างนี้ แต่ถ้าสูงขึ้นไปอีกก็จะไม่ไม่ไม่บัญญัติ ว่าดีหรือชั่วจะบัญญัติว่าเหนือดีเหนือชั่วใช่ไหม คนเขามองเห็นลึกสูงขึ้นไป จะไม่มีจิตใจมามามัวดีมัวชั่วมา พะวงกับเรื่องดีเรื่องชั่ว จิตใจอย่างนี้อยู่เหนือดีเหนือชั่ว ก็เรียกว่านอกโลกไปเลย คำว่านอกโลกหรือโลกุตระหมาย พ้นการบัญญัติว่าดีว่าชั่ว ที่ในฝ่ายในโลกหรือเรียกว่าโลกียะคืออยู่ในวิสัยโลกนี่จะมีการบัญญัติว่าดีบ้างว่าชั่วบ้าง ว่าไม่บัญญัติได้ว่าดีหรือชั่วบ้าง ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าเหนือโลกแล้วเป็นไม่บัญญัติได้ว่าดีหรือชั่ว อย่างเดียว เพราะมันสูงขึ้นไปจากที่ บัญญัติว่าดีว่าชั่วอีกทีหนึ่ง จะไปถึงหรือไม่ถึงนั่นก็ตามใจ แต่รู้ไว้ก็ได้ เรื่องดีเรื่องชั่วนี่อยู่กันในโลกนี้ อย่างนี้บัญญัติกันว่าดี ไปทำข้าวมันก็ดีไม่มีปัญหาเลยเพราะบัญญัติไว้แล้วว่าอย่างนี้มันเรียกว่าดีดีดีคือทำอย่างนี้พอไปทำข้าวก็ต้องดีนะ อย่างนี้บัญญัติกันไว้เองแล้วว่านี่ชั่วชั่ว พอไปทำเข้ามันก็ชั่วนะไม่ต้องรอว่าจะได้ดีหรือได้ชั่วต่อที่ไหนเมื่อไรอีกไม่ไม่ต้องนะมาพูดโง่โง่เขาเขา เป็นเหตุให้ไม่ เข้าใจได้ว่าทำดีดีทำชั่วชั่วเพราะเขาไปเอาเงินชื่อเสียงอะไรนู่นว่าเป็นดี หรือเป็นชั่วเพราะไม่ได้เงินไม่ได้อะไรต่างๆ ทุกคนมันก็ยอมรับว่าทำอย่างนี้เรียกว่าชั่วว่าผิดพอทำลงไปมันก็เป็นคนชั่วและคนผิดไม่ต้องรอแม้แต่อึดใจเดียวพอทำเสร็จก็ชั่วเสร็จดีเสร็จ การการตัดสินวิบากผลกระทำของการกระทำนี่ต้องตัดสินอย่างนี้ ส่วนที่จะเป็นเหตุให้ได้เงินหรือได้ชื่อเสียงหรือไม่นั้นอีกเรื่องต่างหากเรื่องทีหลังเรื่องเกี่ยวเรื่องมันไปเกี่ยวกับสังคมไปเกี่ยวอะไรต่างๆแล้วมาทีหลัง ก็ไม่แน่ ทำดี ก็ดีเสร็จแล้วทำชั่วก็ชั่วเสร็จแล้ว ทันทีทันควันเลย จะได้เงินหรือไม่ได้เงินได้เกียรติหรือไม่ได้เกียรตินั่นมันอีกเรื่องหนึ่งมันไป เกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องอะไรกันยุ่งไปหมด ก็เอาแน่ไม่ได้ เพราะว่าทำดี ดีเสร็จแล้วเนี่ยได้เงินก็มีไม่ได้ก็มีทำชั่วชั่วเสร็จแล้วเนี่ยกลับได้เงินก็มีกลับไม่ได้เงินก็มี ไม่ได้เกียรติก็มีได้เกียรติก็มี ทั้งทำดีและทำชั่วนั่นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนมากมันก็เกี่ยวกับข้างนอกออกไปจากจิตใจหรือไปเกี่ยวไปถึงสังคม คนชั่วมันได้เงินก็มีได้เกียรติก็มีแล้วก็ไม่ได้ก็มีเหมือนกัน คนดีมันก็ได้เงินก็มีได้เกียรติก็มีแล้วไม่ได้ก็มีเหมือนกัน มันแล้วแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องแวดล้อมกันอยู่ แต่ว่าโดยหลักทั่วไปแล้วมันก็ต้องเป็นไปในทางที่เรียกว่าทำดีแล้วก็ต้องได้ได้ได้ดีแล้วก็จะต้องได้เงินได้ของที่ควรปรารถนาด้วย ทำชั่วก็เหมือนกัน มันก็ได้ชั่วแล้วมันก็จะต้องได้สิ่งที่ไม่ควรปรารถนาด้วย แม้ว่าได้เงินมาก็เป็นเงินเลวเงินชั่วเงินทุจริตเงินที่จะมาทำให้คนนั้นมันเลวยิ่งขึ้นไปอีก นะก็เจอเงินเงินแล้วมันจะดีกันเหมือนกันไปหมด คนที่ได้เงินเลวมากินมาใช้บ่อยๆนิสัยใจคอก็เลวลงเลวลงจนก็เลวจนวินาศ คนดีได้เงินดีมากินมาใช้อยู่มันก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีนิสัยดีทำแต่ดีก็ไม่วินาศ แล้วก็อย่าไปเชื่อว่ามันจะต้องได้ทุกทีไปมันได้ก็มีไม่ได้ก็มีทั้งเงินทั้งเกียรติ นี่เรื่องของวิบาก กระทำมีหลักง่ายๆอย่างนี้ เห็นว่าจิตใจ มันจะสูงไปถึงว่าดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอานั่นมันจะพ้นวิบากพ้นวิบากทั้งหลายหมด อยู่เหนือวิบาก เป็นโลกุตระ เป็นเรื่องของการบรรลุมรรคผลนิพพาน มันจะไม่มี ปัญหาเรื่อง ดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องได้เรื่องเสียอะไรคอยหมดไปหมด อย่างนี้เรียกว่าอยู่ในโลกนี้ก็ยังมีเรื่องดีชั่วแล้วผลดีผลชั่ว ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าวิปากธรรม ถ้าตามธรรมชาติแท้ๆไม่ไม่ไม่มีดีมีชั่วดีชั่วนี่มนุษย์บัญญัติ แต่มันก็ต่างกันแหละที่ที่ที่เรามาบัญญัติว่าดีว่าชั่ว มันแยกกันนี่เพราะมันต่างกันอย่างหนึ่งมันทนไม่ค่อยไหวก็ว่าชั่ว อย่างหนึ่งมันสนุกดีก็เรียกว่าดี นี่ขอให้เข้าใจให้ดีเพียงสี่คำตัวธรรมชาติอย่างหนึ่งตัวกฎของธรรมชาติอย่างหนึ่งตัวหน้าที่ตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง ตัวผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างหนึ่ง รวมเป็นสี่อย่าง ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่าธรรมเสมอกันหมด ในใน เป็นสามัญญนามว่าธรรมเสมอกันหมด แล้วก็มีคุณนามมาประกอบเข้าเรียกว่าสภาวธรรมบ้างสัจธรรมบ้าง ปฏิปัติธรรมบ้างวิปากธรรมบ้าง แต่ชื่อเหล่านี้ยังมีชื่ออื่นอีกเรียกอีกผมไม่เอามาทำให้มัน รุงรังกับการจดจำของคุณเอาไอ้ที่เขาใช้กันอยู่โดยมากมาเพียงสี่คำก็พอตัวธรรมชาติเรียกว่าสภาวธรรม ตัวกฎธรรมชาติเรียกว่าสัจธรรม ตัวหน้าที่ตามกฎธรรมชาติก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม ผลที่เกิดมาจากหน้าการปฏิบัติหน้าที่นั้นๆก็เรียกว่าวิปากธรรม คำที่จะต้องจำเป็นไทยๆก็ตัวธรรมชาติตัวกฎธรรมชาติตัว หน้าที่ตามกฎธรรมชาติตัวผลที่จะเกิดจากหน้าที่ตามกฎธรรมชาติ ถ้าชอบภาษาบาลีก็สภาวธรรมสัจธรรม ปฏิบัติธรรมวิปากธรรม เพียงเท่านี้ก็จะค่อยเห็นได้ลางๆว่าไอ้ตัวธรรมชาติเรียกว่าธรรม คำว่าธรรมแปลว่าธรรมชาติได้ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นธรรมชาติหรือเกี่ยวกับกับธรรมชาติหมด